ใบซอยแม่นะลูก พวกทวงหนี้นอกระบบนะมันกำลังตามมาทวงหนี้แม่ ถ้าแม่บ่ให้มันน่ะมันสิตีแม่ลูก
นี่แม่เป็นหนี้ไผแน่นี่ เป็นหยังมันคือบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ
โอ๊ย เป็นหนี้ไผมันก็บ่สำคัญดอก ตอนนี้นะฟ้าเอามาให้แม่ก่อนจักห้าพันหรือมึงอยากให้แม่ถืกตีเหรอ
บ่มีดอก ไปยืมเขามาเอง ก็ไปหามาใส่เขาเองตัว สิมาให้ลูกยากนำเฮ็ดหยังอะ
เฮ้ย อันนี้มันบ้านมีพิมพ์ปะ
แม่นจ้ามีหยังจ้า
กูมาทวงหนี้ เล่าติดหนี้กู
แล้วว่าแต่เพิ่นเป็นหนี้จักบาทจ้า
สองแสน
ฮะสองแสน
กูน่ะเลี้ยงมึงมาถ้าบ่มีกูก็บ่มีมึงในมือนี่ เรื่องซ้ำนี่มันทำเป็นจมบ่เมื่อย มันเป็นหน้าที่ของมึงที่มึงสิต้องเฮ็ด มึงน่ะหัดสำนึกในบุญคุณของกูบ้าง
ใบก็คิดว่าแม่จะเปลี่ยนได้แต่กะบ่เลย คือจังที่เบเว้าไว้นั่นล่ะให้แม่เป็นคนให้ได้ก่อน
อีใบ มึงกล้าบอกให้กูขนาดนี้เลยบอก
อืมกาแฟมังกรดำคอฟฟี่นี่ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ หอม หวาน กลมกล่อม ที่สำคัญ รสชาติก็ดี กินก็ง่าย นี่เวกินมาสักพัก เวรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นบักคักเลยเดะ นี่ นี่เฮ้ย
ถ้ามันดีนะก็กินต่อไปเรื่อยๆ จะได้แข็งแรงมีแรงเล่นกับลูก
อืม โอ้ยลูกพ่อ นี่ก็สองเดือนแล้วเด้ไสลองเอิ้นพ่อมันกันนะ อืม
ใบ
เอาแม่ เอากาแฟจากแก้วบ่เดี๋ยวใบไปส่งให้
บ่กูบ่อยาก ใบ มึงมีเงินจักสามพันบ่ เอามาให้แม่แน่ แม่สิเอาไปใช้หนี้เขาเขาสิมาทวงแล้ว
แต่ใบเพิ่งเอาเงินให้แม่ไปมื้อวานนี่เองเด้ แม่บ่ได้เอาไปใช้หนี้เพิ่นติ
โอ้ย อันนี้กับมันอันใหม่เนาะฝ้าวเอามาเนี่ยเร็วๆ
แม่ นี่แม่เล่นยืมคนใหม่ไปทั่วแบบนี้นะแล้วจะหาเงินแต่ไสไปใช้หนี้เขาเบิดล่ะ นี่ใบกับเวนะก็แทบจะเอาเงินเก็บออกมาใช้แล้วเด้เซาได้แล้วกับการสร้างหนี้ไปทั่วแบบนี้นะ
สิเอามากับฝ้าวเอามาเนี่ย กูนี่เป็นแม่มึงเด้ มึงสิมาจมอีหยังหนักหนา บัดที่กูเลี้ยงมึงมาจังน้อยหอดใหญ่หะนะเมิดเงินตั้งเป็นกระสอบกระสอบ กูก็ยังบ่เห็นจมอีหยังฝ้าวเอามาเดี๋ยวนี้ กูเฮงฝ้าวอยู่กูเบื่อ
นี่จ้าแม่ แล้วก็อย่าไปหายืมเขาอีกเด้อ
มันก็ซ้ำนี่ล่ะอย่าไปคิดเป็นจมเป็นว่า
ส่งนั่นน่ะ เวว่าเงินคือสิบ่ฮอดเจ้าหนี้ดอก ใบ เวว่าเซาให้เงินแม่ใบซะ ให้ไปอะเลาก็เอาไปเข้าบ่อนอยู่ดีอะ
เงินที่เราเก็บไว้ให้ลูกน่ะเหลืออยู่แค่นี้เองเด้
เวว่า ถ้าแม่ยังเป็นแบบนั้นอยู่อะ เราคงสิบ่มีเงินเก็บไว้สร้างอนาคตของเราดอกใบ
ใบบ่รู้ว่าจะต้องเฮ็ดจั่งใดดีอะเว้ ใบบ่รู้ว่าจะต้องเฮ็ดจั่งใดให้แม่เซาไปหายืมเงินคนไปทั่วสักที ใบขอโทษเด้อเว้ ที่ต้องเฮ็ดให้เว้มารับภาระไปกับใบนะ
ใบ ใบจะขอโทษเฮ็ดหยัง คนที่ผิดน่ะคือแม่ต่างหาก เบิ่งติล่ะ จนมีหลานแล้วยังเฮ็ดตัวเป็นภาระให้ลูกอีกอยู่ เวขอโทษเด้อใบ
บ่เป็นหยังดอก แม่ใบก็เป็นแบบนั้นอีหลีนั่นล่ะ
ใบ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 ซอยแม่นะลูกพวกทวงหนี้นอกระบบนะมันกำลังตามมาทวงหนี้แม่ ถ้าแม่บ่ให้มันน่ะมันสิตีแม่ลูก
แม่ใจเย็นๆก่อนเด้อ
โอ้ยเห็นว่าได้ดอกเดี๋ยวมันก็จะตามมาหอดเฮือนเฮาแท้ๆเลยใบใบเอามาจากหาพันได้บ่ลูกแม่สิเอาไปให้มัน
ห้าพันนี่แม่เป็นหนี้ไผแน่นี่เป็นหยังมันคือบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ
โอ้ยเป็นหนี้ไผมันก็บ่สำคัญดอกตอนนี้นะฟ้าเอามาให้แม่ก่อนจักหาพันหรือมึงอยากให้แม่ถือตีเหรอ
บ่มีดอก ไปยืมเขามาเอง ก็ไปหามาใช้เขาเองตั่ว สิมาให้ลูกยากนำเฮ็ดหยังอะ
บักเว่มึงน่ะบ่ต้องมายุ่งกูน่ะขอลูกกูอีใบน่ะมันเป็นลูกกูมันก็ต้องให้กูอยู่แล้ว ใบ ไปหามาให้แม่เร็วๆลูก
แต่ใบเพิ่งเอาเงินให้แม่ไปมื้อเช้านี่เองเด้ใบบ่มีดอก
อีใบมึงบ่มีน่ะมึงก็ไปขอผัวมึงมาให้กู
แม่ แล้วเรื่องหยังที่ผมต้องให้แม่นำอะ
เร็วๆใบ หรือมึงอยากเห็นแม่ถือตีเหรอมึงบ่อายคนตีที่มึงบ่มีเงินมาใส่หนี้ให้แม่น่ะเหรอกูน่ะเลี้ยงมึงมาแต่น้อยเด้ เร็วๆแน่
ใบ
นี่จ้าแม่ เว้
ใบ นั่นคือเงินที่เราต้องเก็บไว้ให้ลูกได้ใบ แต่ใบกลับเอาไปให้แม่แบบนั้นนะนะ ถ้าแม่เอาเงินไปเฮ็ดเรื่องที่มันเกิดประโยชน์อะเวจะบ่ว่าหยังเลย แต่นี่แม่เอาไปเขาบอลพ่อเสียมาก็ยืมเงินคนไปทัวแล้วคนที่รับผิดชอบคือเฮาได้ใบ แล้วลูกเฮาล่ะ แล้วแบบนี้ลูกเฮาสิเหลืออิหยังล่ะใบ
ใบขอโทษ แต่ใบบ่อยากให้แม่เดือดร้อนนะเว้
ใบ แต่เฮามีลูกแล้วเด้ใบ ใบจะให้เงินแบบนี้แม่ตลอดบ่ได้เด้ใบ เฮาต้องเก็บไว้เพื่อลูก ไว้เพื่ออนาคตของเฮาได้ใบ ใบเข้าใจบ่
ใบเข้าใจ แต่นั่นคือแม่ของใบไงเว้นั่นคือแม่ใบ
โอเค เวเข้าใจ
เอื้อยครับ มื้อวานน่ะผมเล่นเสียไปเบิดบักหลายเลยครับ มื้อนี้อะผมเลยว่าสิอยากไปเล่นเอาทุนคืน แต่ว่าผมอะบ่มีเงินเลยแหมเอื้อย เอื้อยพอสิมีให้ผมก่อนบ่ครับ
บักหลาอยากได้เท่าใดล่ะ เอื้อยให้หมดนั่นล่ะบ่ต้องมาคืนเอื้อยเด้อ
โอ้ย ผมล่ะเกรงใจครับ เอ่อ แต่ว่าก็เอาสักหมื่นหนึ่งก็ได้ครับเอื้อย
หมื่นหนึ่งบ่ได้ได้ <laughs> เดี๋ยวพ้อกันอยู่บ่อนเด้อ เดี๋ยวเอื้อยเอาเข้าไปให้ บักหลาท่าเอื้อยอยู่บ่อนเด้อ คิดฮอด <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> มึงแนมเบิ่งอีหยัง มึงมีปัญหาติ
อะ
อืม หอม
เอาแม่ เอากาแฟบอพอดีใบชงกาแฟเบ้น่ะ ถ้าแม่จะกินเดี๋ยวใบชงให้
บ่กูบ่อยาก ใบ เอาเงินมาให้แม่แหน่จักหมื่นหนึ่ง แม่ต้องการใช้เงินด่วนน่ะ
ฮะ นี่แม่จะเอาเงินไปเฮ็ดอีหยังอีกนี่
โอ้ย ก็เอาไปให้พวกใช้หนี้นั่นล่ะ เทื่อนี้นะ ถ้าแม่บ่ใช้มันน่ะ มันสิเอาแม่ถึงตายเลยล่ะ
ใบบ่มีดอกแม่ เงินเก็บใบก็เอาให้แม่เบิดแล้ว
โอ้ย ก็นั่นเด้น่ะรถมึงน่ะก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์แล้วก็เอาเงินมาให้กู
บ่ได้ นั่นมันรถผม ตีทั้งการพนัน ตีทั้งผู้ชาย เงินมันสิไปไสถ้ามันมาอยู่กับซุมหมู่นี่
บักแว่
ใบ บ่ต้องให้เด้อ นี่ เป็นแม่ภาษาอหย่างสร้างแต่เรื่องให้ลูกเฮ็ดให้แต่ลูกลำบากบ่เคยนึกถึงลูกแม้แต่นิดเดียวโคตรที่จะเห็นแก่ตัวแบบนี้มันบ่แม่นแม่แล้วล่ะแต่มันเป็นคนทำลายชีวิตลูกต่างหากล่ะ
อีใบ มึงให้ผัวมึงอะมาด่ากูชอดชอดได้จังสีได้จังใด กูน่ะเป็นแม่มึง กูสิเฮ็ดอีหยังก็ได้ มึงน่ะมีหน้าที่ตอบบุญแทนคุณกู ส่วนมึงน่ะก็เป็นแค่ผัวมัน เป็นแค่ลูกเขย มันก็ต้องเคารพแม่ยายบ่แม่นตี
ถ้าแม่ย่ายแบบเนี้ยผมบ่นับถือดอก เป็นคนให้ได้ก่อนเจ้าอ่ะ
บักแว่ อีใบ มึงเลิกกับมันเดี๋ยวนี้เลย บักอันนี้มันสันดานบ่ดี
ดีตายอะเจ้าอะซัวก็ข่อยไปซิบซาดคุณ
บักแว่
แม่พอได้แล้ว เงินน่ะตอนนี้ใบบ่มีอีหลีส่วนเรื่องรถน่ะก็บ่ได้ดอกเพราะรถนั่นน่ะเป็นของเว่ ใบบ่มีดอกแม่
อีลูกอัปปี เรื่องซ้ำนี่มึงก็เฮ็ดให้กูบ่ได้เนาะ เว้ย
เฮ้ย อันนี้มันบ้านมีพิมพ์บ่
เออ แม่นจ้ามีหยังจ้า
กูมาทวงหนี้ เล่าติดหนี้กู ตอนนี้เราอยู่บ้านบ่
เออ
ลูกพี่กูถามก็ตอบนี่เลย
บ่อยู่จ้าแล้วว่าแต่เพิ่นเป็นหนี้จักบาทจ้า
สองแสน
ฮะสองแสน
แมน มึงเป็นลูกน้องมันบ่ คันฮู้ว่าแม่เจ้าของเป็นหนี้ ก็ควรสิใช้หนี้นะ
เรื่องนี้ให้คนที่เป็นมารับผิดชอบดีกว่าจ้าเดี๋ยวถ้าเพิ่นกลับมาจะบอกเพิ่นเอาไปให้เด้อจ้า
เอายังไงดีครับลูกพี่
กูให้เวลามึงสามมื้อ ถ้าหาไม่กูบ่ได้ พวกมึงสามคนเจ็บโตแท้ ไป
แม่ หนี้สองแสนนั่นคืออิหยังอ่ะ
แล้วแล้วมึงใส่ให้กูบ่
บ่
เอ้าแล้วเป็นหยังมึงก็บ่ใส่ให้กู
กันนั้นมันคือหนี้ของแม่แม่ก็ต้องรับผิดชอบเองแล้วอีกอย่างหนึ่งเงินตั้งหลายใบบ่มีดอก แม่ใบเมื่อยแล้วแม่เศร้าเฮ็ดอิหยังแบบนี้เถอะ
กูน่ะเลี้ยงมึงมาถ้าบ่มีกูก็บ่มีมึงในมือนี่เรื่องซ้ำนี่มันทำเป็นจมบะเมื่อย มันเป็นหน้าที่ของมึงที่มึงสิต้องเฮ็ด มึงน่ะหัดสำนึกในบุญคุณของกูบ้าง
เศร้าเอาเรื่องบุญคุณมาอ้างในการเฮ็ดอิหยังซัวๆได้บ่ แม่เคยเป็นแม่ที่ดีพอหรือยังถึงอยากได้นักได้หนากับคำว่าตอบแทนบุญคุณนี่ แม่ ใบรู้สึกว่าแม่บ่เคยฮักใบเลย เหมือนแม่เลี้ยงใบมาแบบทิ้งๆขว้างๆเลี้ยงไว้พอให้มีคนไว้ให้แม่พาเล่นซื่อๆแต่ใบก็ต้องทนมาตลอดใบได้แต่คิดว่าจะดีจะซวยจั่งใดน่ะก็คือแม่เจ้าของ ใบบ่ไหวแล้วแม่ ใบก็คิดว่าแม่จะเปลี่ยนได้แต่ก็บ่เลย คือจั่งที่เบเว้าไว้นั่นล่ะให้แม่เป็นคนให้ได้ก่อน
อีใบ มึงกล้าบอกให้กูขนาดนี้เลยบอกเป็นเพราะผัวมึงแม่นบอก มึงถึงกล้าให้เว้ากับกูแบบนี้กูน่ะสิตีให้มึงสำนึก มึงหูบ่ว่ากูน่ะเป็นแม่มึงบ่สมควรที่สิมาเว้ากับกูแบบนี้
แม่ แม่ไปแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดหยุด นี่เจ้าเป็นบ้าอหย่างนี่มันตีไปให้หยังกูหูอยุไปกำลังท้องอยู่อ่ะ
กูน่ะสิตีให้มันสำนึกสันดานเนรคุณแบบนี้โลกมันเกิดมามันก็สิสันดานเนรคุณคือแม่มันนี่ล่ะ โอ้ มึงสิเก็บเงินไว้ให้ลูกมึงเป็นบ่เก็บไว้ให้ลูกทั้งๆที่ลูกน่ะก็ยังบ่ทันได้ออกมาเลย มึงน่ะสิเก็บไว้ให้มันเฮ็ดหยังมันก็ยังบ่ทันได้ออกอยู่มึงน่ะเอามาให้กูเดี๋ยวนี้เลย ถ้ามึงยังบ่ให้กูนะกูสิเอาลูกมึงออกเดี๋ยวนี้ล่ะ
หยุดหยุด
แม่แม่คิดแบบนี้ได้จังไหนนี่คือหลานของแม่เด้
แล้วไงล่ะก็แค่ก้อนเลือดก้อนเดียวแค่นั้นแหละกูสิไปเสียดายมันเฮ็ดหยัง
นี่เจ้าเป็นคนจากไหนของเจ้าวะ
แม่บ่เคยฮักใบเลย เป็นหยังแม่ต้องทำลายกันขนาดนี้นำวะ ทั้งๆที่ใบก็พยายามตอบแทนทุกอย่างเท่าที่ใบจะเฮ็ดได้อะ
ถ้าความกตัญญู มันทำร้ายเฮามาขนาดเนี้ย เฮาก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดมันก็ได้เดะ เฮาไปอยู่กันสองคนดีกว่าเนาะ
สูสิไปไส สูสิทิมกูแม่นบ่ ไทบ้านเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อลูกสาวบ้านนี่นะสิทิมแม่ไปอยู่กับผัวลูกอกตัญญูมาเด้อมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ใบขอเลือกครอบครัวของใบบ้าง แม่อยากให้ใบเป็นคนกตัญญูใบก็เฮ็ดให้แม่เต็มที่แล้ว แต่ใบก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ บ้านหลังนี้น่ะเป็นของแม่ แม่อยากเฮ็ดหยังแม่ก็เฮ็ดเลย แต่ใบจะบ่ขอยุ่งเกี่ยวกับแม่อีก แม่จะว่าใบอกตัญญูก็ได้ เชิญแม่เว้าให้ใบได้เลยเต็มที่
สูสิไปแบบบ่เอาเงินไว้ให้กูนี่บ่ได้บ่มีเงินแล้วกูสิอยู่จังใดฮะเอาเงินมาแล้วสูสิไปจังใดสูก็ไปเลย
บ่มีให้ดอก เจ้าสิอยู่จั่งใดอะ ก็เรื่องของเจ้า
พวกลูกเนรคุณพวกลูกอกตัญญู พวกสารเลวเอ้ย อีลูกสารเลวอีลูกเนรคุณพ่อเนรคุณแม่อุ้ย
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลใบ ลูก ใบ โอ้ยกลัวว่าแม่สิโทรหาลูกแม่เปลี่ยนไปตั้งหลายเบอร์แล้วได้ลูก ใบลูกตอนนี้เฮือนเฮาก็ถูกยึดแล้ว แม่บ่มีฮอดหม่องอยู่ ข้าวแม่ก็บ่ได้กินหลายมื้อแล้วลูก ใบ มาหับแม่ไปอยู่นำแน่ลูก ใบ เป็นลูกที่ดีนะต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอนเฒ่าได้ลูก ใบมารับแม่ไปอยู่นำแน่เนาะลูกเนาะ
ใบบอกแม่แล้วไง ว่าใบจะบ่ยุ่งเกี่ยวกับแม่อีก สิ่งที่แม่เฮ็ดน่ะ มันเฮ็ดให้ใบบ่อยากกลับไปอยู่แบบเดิมอีกแล้ว ใบจะบ่กลับไป
ใบ ใบ อีใบอีลูกนี่ละคุณเอ้ย เฮ้ย